ช่วงเนี้ยคิดถึงจึงแวะมาหา คนหล่อๆที่ว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ก็หนุ่มหล่อขวัญใจแดนกันทั้งนั้นละค่ะ เขาจะรู้กันไหมนะ ว่าที่สาวๆกรี๊ดกันเป็นวักเป็นเวรน่ะ เขามีดีกรีความหล่อที่ตรงไหน บอกมาให้เข้าใจหน่อยสิคะหนุ่มๆ
ส่วนไหนที่หล่อสุดก็คงเป็นเรามาจาก The Voice ใช่ไหมครับก็เสียงก็คงหล่อ <laughs> อย่างอื่นก็อาจจะเฉยๆนะฮะ
อย่างอื่นไม่สนใจ หน้าหล่อเสียงใสแค่เนี้ยหัวใจก็วายแล้วค่ะแม็ก
ก็ มองมองมาถึงว่าความสูงความสูง น่าจะเป็นแบบความสูงบางที่แบบว่าสูงกว่าคนอื่น
สูงยาวเข่าดีดีกรีคุณชายแบบเนี้ย หัวใจยังว่างไหมขอซุกหน่อย คุณชายพุทธิพัฒน์ล่ะคะว่าไง หล่อตรงไหนบอกมา
ต้องถามพี่ดีกว่าว่าผมหล่อตรงไหน
หล่อทุกตรงตรงนั้นตรงนี้ โอ้ยโดนใจแจ้จริงๆ มากันที่ชาติชายชาตรีดีกรีทหารคนนี้บ้าง ส่วนสัตว์ในตัวตรงไหนบ้างที่ว่าหล่อ
ตาครับ ตาผมเป็นคนตายิ้ม หลายคนอาจจะบอกว่าเล่นหนังเนี่ยดุนะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนตายิ้ม เป็นคนตาใจดีครับ
แหมก็คงเป็นเพราะสายตาคู่นี้ละมั้งคะ สาวๆทั่วบ้านทั่วเมืองน่ะ เขาเลยหวั่นไหวแพ้ชายไทยในเครื่องแบบ แล้วหล่อล่ำขาวตีนายเนี้ย บอกมาทีหล่อดีที่ตรงไหน
คงเป็น จิตใจมั้งฮะ
หล่อตรงนี้ที่หัวใจ ขอจับจองหน่อยได้ไหมอะหัวใจอาเล็ก ว่าแต่